สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา BUTTERY
สวัสดีครับพวกเรา The BUTTERY ครับ วันนี้พวกเราจะมาทำ challenge TikTok เห็นกันเยอะมากเลยครับ challenge challenge อะไรวะ
ตบหัวใครก็ไม่รู้ไม่บอกหรอก
อันนี้คือที่คิดเอง
มามามาเอาได้
อันนี้คือคิดเองอันนี้เราต้องก่อนมามา
เอาได้ ใครโดนตบคนแรก
น้อยออก
เอ้ยวีกับกูใครแพ้โดน
นี่อ้าวมีคนแล้ว
อย่า คือกูเริ่มใช่ปะ
เอ้ยมาตรงกลางมาตรงกลาง
เออลงไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลย
เริ่มไม่ได้โดนตบเรื่อยๆนะ
ได้
จริงไหมโอ้โหจริงเหรอ
เออมึงต้องเลือกให้ได้แต่บอลมาอย่างนี้ดิ
เออ ได้ใช่
ไม่ต้องใส่เพียว
โอ้โหไม่ต้องใส่ด้วย
ไอ้เรื่องเหรอ
รุ่นนี้ไม่มียั้งมือ
อ่าตรงนี้มียั้งมือเอาเลยเด็ดเอาดิ
ใคร
มึงอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอะไรอะไร
นั่งต่อนั่งต่อ
แรงแบบนี้เอ็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ใคร
บอล
ถูก
เฮ้ยเดาถูกเราไปบอลเราไม่นั่งเลย
ไอ้บอลไอ้บอลไป
แม่งเกินไปเพื่อน
อยู่
ไอ้เหี้ยมันเรียกเป็นกูวะ
มึง
มึงไปตบเบาไงมึงไปตบเบาไงเพื่อน
โอ้แล้ว แล้วกูโดนยาวสิ
เฮียตบบอลทำไม
ไอ้โดม
เฮ้ย
ตบ ไอ้โดนใส่หูเลยเฮีย
เฮ้ยใส่หูเดี๋ยวมันตบไปเต็มที่เฮีย
อ๋อตบไปที่อ่ะ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ็มเหรอ
เอ้ยถูก
เฮ้ยโอ้ยเฮียเดาถูก
เอ้ยรู้รู้กันเลยวะ
รู้ได้ไงวะ
แม่งตบไม่เก่งสีเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย ผมไม่เก่ง
ไอ้บอล
ง่ายไปเปล่า
เออไอ้เหี้ยมันรู้หน้าไปง่ายไปเปล่า
เออ
ไม่กูเดา
ไม่ใช่เสียงว่าวะ
อะไร
ไอบีมา
เฮ้ยถูก
เฮ้ยโอ้มันนี่อะไรกันอ่ะ
เฮ้ยมึงเดาดูได้ไงกูถามจริงมึงเดาดูได้ไง
เหี้ย
ไอ้เดาถูกอีก เดาถูกอีก
อุ้ยอุ้ยตบตบโง่ๆแบบนี้ไอ้ดม
ว้า
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ดักโง่เหรอ
อุ้ย ไอบอล
ใช่วะ
ไม่มึงตบเบาไปเพื่อน
เอ็ม
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
ไอโอม
ไม่ใช่
โอ้โห
ไอ้ใครวะ มึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เพื่อนกันดี
เอ้ยเอ้ยปวดหัวปวดหัว
ไอบีม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ็ม
ไอ้ระบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใคร
ไอโดม
รู้ได้ไงอ่ะ
คนอื่นตบตั้งนาน
ไอบอลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ไอบอล
อะไรอ่ะแล้วแล้วทำไมไม่เอ็มกับไอโอมอ่ะ
มึงเก็บกดเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาไป
ใส่คอด้วยดิ
ใครพอด้วยดิเอ็มเหรอ
ไอสัตว์ชอบบุกไฟ
คุย
เอาหัวน้องมาหัวน้องมา
ไม่แล้วกูหมวกกันน็อกด้วย
ไอ้ไอ้นี่เล่นเล่นเยอะด้วย
เอาละครับรอบต่อไปจะใส่หมวกกันน็อกนะครับ
รู้สึกมันเจ็บมันแหละ
กันโง่กันโง่
บอล
ว้า
ไม่ใช่
ไอ้บีม
ไม่ใช่
เอ้ยใครวะ ไอโอม
ไม่ใช่ เอ้ยมาดิ
ไอบอล
เอ้ย
ไอ้ที่มึงไม่ตีมาหายที่โดน
ไอ้เหี้ยกูเร็วเกินอ่ะ
กูมึงไม่ของก็ยื่นมือมาดิ
ไม่มีจังหวะเลยอ่ะ
เอาเอาเอาใส่ด้วย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใส่ไม่เสร็จเลย
เออมึงเอาเลยเหรอเอา
มาโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย เอาดาวมาเมื่อกี้
ไอ้โดม
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ไอ้สัตว์กูหลับได้ทีเผลอ
จะไปจะไปอีก เออ
ไอ้เหี้ย อุ้ยรถคว่ำเลยนะเมื่อกี้
นี่เนี่ยไม่ติดว่าเป็นเพื่อนนะ
กูถามจริงเมื่อกี้
ไอโอหมอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบ
ยี่ระเดาถูก
นึกว่า นึกว่ารถย้อนหลังรถเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์
ไม่มึง ไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงแค่เจ๋งเลยมึง
มึนเหมือนกันนะ ไอเอ็ม
เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงเดาออกพ่อหมอ เว้ยเดาออกอีก
ใครเจ็บแบบคนโดน
หรือคนโดนเนี่ย
พี่ใต้
ไอ้บีม
ไม่ใช่
ไอ้บอล
แม่งตบ
ตบอยู่คนเดียวสามทีอะ
เอ็ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่นนี่
ทำไมอ่ะ
ไอ้โดน ไอ้โดนไอ้โดนไป
ไอ้เดี๋ยวให้เอา
เดี๋ยวแม่มีแลกด้วย
เร็วไป
อุ้ยอุ้ยเอาดิ
อุ้ย ไอโอม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังใส่ไม่เสร็จนะ
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะปวดจริงนะ
เมื่อกี้เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ตกไม้ตก
ไอบีม
ไม่ใช่
ไอโดม
ไม่ใช่ อุ้ย
ไปแรงไปเปล่าเฮ้ย
ไอบอล
ไม่ใช่
ไอบอลไม่เคยทำเพื่อลางนะ
อุ้ยเบาๆ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ไอบีม
ไม่ใช่
บายเนี่ย
ไอโอม
กว่าจะรู้
ไอ้เหี้ยมาแรงตลอดเลยมาแรง
ไอ้เหี้ยมึงมาแรงตลอดมึงไม่เบาบ้างอะ
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไม่คุ้มกูอะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เบาบ้างวะไอ้เหี้ยต่อต่อไปยืนมะต่อไปยืนมะ
รู้เจ็บมือละ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เออต่อไปยืนเลยยืนหาเลย
ยืนยืนคือไงคืออย่างนี้เลยเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ยืนทั้งหมดเลยเดี๋ยวแบบ ไอ้เหี้ย
เพื่อ
ไอ้บี
เพื่อรถแรงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่บีมไม่ใช่บีม
อันนี้เรียกตบทีเผลอด้วยนะไม่รู้ตัว
เหี้ยเฮลิคอปเตอร์เลย
ตอนนี้มาด้วยดิ
ไอ้เหี้ยอะไรก็
ไอบอลเอ้ย ไอบอล
เชื่ออะไรวะคือกูจะย้ำคือกูจะย้ำอ่ะคือกูจะย้ำ
มึงตบแล้วมึงตบ ไม่มึงตบแล้วเขารู้ไง
ครับ สวัสดีพวกเราขอลาไปก่อนละครับพบกับ BUTTERY ถูกด้วย
ไอ้หัวมันขาดปะวะ
ไอ้เดี๋ยวเนี่ย
ย่อย่อมาย่อมาย่อมา
โอเคโอเคขอโทษขอโทษครับขอโทษครับพบกับพวกเรา BUTTERY ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
ยี่ เฮ้ยไปดูวะดู playback ปะ
ไอ้เหี้ยคน